Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ Tip and Trick for You นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีซ่อนและยกเลิกการซ่อนแชท Messenger อันดับแรกเข้าไปที่แอป Messenger แล้วจะทำการซ่อนเพื่อนที่ชื่อทัชกรนะครับ แตะค้างเลยครับนะที่ห้องเพื่อนอ่านะครับมันมีป๊อปอัพได้ขึ้นมาให้แตะไปที่เก็บถาวร เพื่อนเราก็จะหายไปแล้วนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเราจะทำการยกเลิกการซ่อนนะครับ ก็ไปที่โปรไฟล์ของเรานั่นเอง แล้วมาแตะที่แชทที่จัดเก็บแล้ว และนี่ก็คือรายชื่อเพื่อนที่เราทำการซ่อนหรือว่าจัดเก็บนั่นเองนะครับ วิธีนำออกไปใช้เหมือนเดิมก็แตะค้างเลยครับ หลังจากนั้นเลิกจัดเก็บ เรียบร้อยครับ คราวนี้ออกไปที่ห้องแชทว่ากลับไปเหมือนเดิมแล้วหรือยังนะครับ แบ็กกลับไป โอเคนะครับ แบ็กกลับไปห้องแชทเพื่อนเราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีการซ่อนและยกเลิกการซ่อนห้องแชทเพื่อนใน Messenger นั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for You ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ